เทียบสถิติก่อนชกศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สัปดาห์นี้เริ่มกันตอนเที่ยงตรงครับ คู่เอกของรายการมหาสมุทรแปะมินบุรี เจอกับทางยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ครับ เป็นคู่เอกนำรายการ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เรทเนี่ยเหมือนจะเหลื่อมมาทางมหาสมุทรดูนะครับประมาณสัก ห้าสี่ ครับคู่นี้มวยต่างศึกต่างสายเนาะคู่นี้บอกไปเลยว่ายังชอบมหาสมุทรอยู่นะครับดูว่าจะเป็นต่อในเรื่องของความเก๋ากระดูกประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะต่อยในบ้านอาจจะดูโคงเคงไปหน่อยแต่เหลี่ยมเขาวงในผมว่าตรงนี้ก็ยังดูดีกว่าอยู่แม้ว่าวงนอกอาจจะต้องลุ้นกันหน่อยนะครับมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับซ้อมที่ค่ายมวยแปะมินบุรีนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับเจอกับรุ่นน้องอย่างยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นักชกภูมิเราจากเมืองร้อยเอ็ดนะครับยอดกตัญญูอายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับส่วนสูงมาดีเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ถือว่าค่ายใหญ่ค่ายยักษ์เหมือนกันฟอร์มหลังของมหาสมุทรนะครับก็มีล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนโรบินฮูดเอฟเอกรุ๊ปย้อนกลับไปก็มีชนะคะแนนเพชรก้าอินไฟสไตล์แล้วก็มีชนะคะแนนเควินมาร์ติเนสครับส่วนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับก็ล่าสุดแพ้น็อกยกสามให้กับมังกรเหล็กเปิ้ลนครมีเสมอคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับแล้วก็ชนะคะแนนเมทีหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมจริงอยู่นะครับว่าจังหวะวงนอกดักสาดแข้งอะไรก็ดูดีขึ้นมาแหละแต่พอให้เบียดกันจริงๆนะครับผมมองว่าคู่นี้มหาสมุทรน่าจะเบียดกินได้ในช่วงท้ายๆนะครับดูว่าอาวุธครบเครื่องกว่านะครับมวยขวาทั้งคู่นะครับวงนอกได้วงในดีสำหรับมหาสมุทรส่วนยอดกตัญญูก็เป็นมวยที่ทำได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับเป็นดาวรุ่งนะคู่นี้ผมซื้อกระดูกครับมหาสมุทรต่อ ห้าสี่ ก็ยังคิดว่าได้เปรียบอยู่ครับส่วนคู่รองนะครับคู่นี้เป็นการนำมาแก้มือกันครับเคยเจอกันมาก็ผัดแพ้ผัดชนะเนาะเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบครับเจอกับทางทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เรทนะครับคู่นี้เสมอทศกัณฐ์ครับจริงๆทศกัณฐ์ล่าสุดเนี่ยเป็นคนแพ้มานะครับแพ้มาที่ใต้เนาะแต่ว่าก็อาจจะดูแพ้แบบ อาจจะดูไม่ค่อยแบบดูถึงแพ้เท่าไหร่นะอาจจะดูเสมอหรือเปล่าหรือว่าดูได้สามหน้านะครับดูฟอร์มหลังกันหน่อยนะครับเพชรนิพนธ์ครับนักชกจากสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดทศกัณฐ์ช้างนครศรีอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกครับเป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละนะครับฟอร์มหลังของเขาครับแพ้น็อกสุดหล่อเสยโต้งปาจีนแพ้คะแนนเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบครับแล้วก็มีแพ้น็อกยกสามให้กับกระเต่าเพชรสมนึกเพชรนิพนธ์ครับก็ชนะมาสามไฟต์ติดครับมีชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีแล้วก็ชนะคะแนนมนัสต่อแย้มสวนครับคู่นี้เอาจริงๆเบียดเบียดแต่ต้นๆผมยังผมคิดว่าผมชอบเพชรนิพนธ์นะครับแต่ว่าพอเกมไปปลายจริงๆถ้าทศกัณฐ์มาบู๊มาบุกหนักๆนะครับตรงเนี้ยผมมองว่าก็อาจจะเหลื่อมทศกัณฐ์ตามราคาได้เลยนะนะครับอย่างไฟล่าสุดที่เบียดกันมาเนี่ยผมดูว่าทศกัณฐ์ก็อาจจะไม่ถึงแพ้ด้วยซ้ำนะครับถือว่าเบียดได้ดีนะครับแต่ว่าก็จะเสียในเรื่องของลูกเตือนลูกอะไรก็ว่าไปเพชรนิพนธ์เองก็ดูเป็นมวยเรื่อยๆนะครับอาศัยจังหวะดักสัตว์แข้งวงในชวนตีเขาก็ตีไปเรื่อยๆนะครับไม่มีจังหวะนาทีพิฆาตเท่าไหร่เนาะถ้าใครชอบทศกัณฐ์เนี่ยจะมีจังหวะบุกบู๊ให้ดูให้เห็นบ้างครับก็แล้วแต่ว่าจะชอบยังไงเนี่ยถ้าชอบมวยที่มีจังหวะพิฆาตก็ต้องไปที่ทศกัณฐ์แต่ถ้าชอบมวยที่ดูมั่นคงนะครับก็ไปที่เพชรนิพนธ์ได้เหมือนกันแต่ว่าพอมาชกที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีครับผมชอบมวยที่มีจังหวะพิฆาตมากกว่านะเพราะช่วงนี้น่าจะฮอตน่าจะฮิตเหลือเกินสำหรับกรรมการที่เขาเขาชอบมวยเดินนะผมก็มองว่าทศกัณฐ์ช้างนครศรีน่าจะแก้มือได้ในไฟนี้ครับคู่นี้ผมชอบทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับส่วนคู่ที่สองนะครับหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมครับนักชกวัย สิบหก ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับเป็นคนพิษณุโลกซ้อมที่ค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมจังหวัดสุโขทัยนะครับเจอกับทางสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากันนะครับมวยคู่นี้คือสายนาทีเนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวสำรองมานะครับแต่ว่าตอนนี้คือซ้อมค่ายแข็งแกร่งแข็งแรงเลยครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมฟอร์มล่าสุดของเขาครับแกชนะน็อกยกหนึ่งศิลาชัยสอทอแมนนครระยองย้อนกลับไปมีชนะคะแนนปานดำนะครับแล้วก็ชนะคะแนนหนึ่งธรณีก้วยบางคอแหลมส่วนทางยอดนาที ล่าสุดแกเพิ่งแพ้นิติกรสวนน้ำทานคีรีครับย้อนกลับไปก็ชนะนินพรัญชัยแล้วก็ชนะนิวปกรณ์สอโชคมีชัย คู่นี้เป็นสไตล์เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดไฟเตอร์นะครับอย่างทางสายนาทีเจอกับทางมวยที่อาวุธครบเครื่องครับถือว่าเชิงมวยดีเลยทีเดียวสำหรับทางยอดนาทีนะครับเรนนะคู่นี้ก็เสมอมวยรุ่นพี่เลยครับนักชกที่เชื่อกันว่ากระดูกดีกว่าในเกมนี้ผมก็มองจริงมองเหมือนกันนะผมมองตามเรทแทบจะทุกคู่เลยมั้งวันนี้นะมองว่าสายนาทีครับก็ดูว่าน่าจะมาเป็นต่อในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงใช้กระดูกประสบการณ์แล้วครับเบียดเอาชนะไปได้ถามว่ายากไหมก็อาจจะยากอยู่แหละแต่ว่าก็ผมว่าเบียดกินได้นะนะครับใช้ความแข็งแกร่งแข็งแรงของกระดูกประสบการณ์ครับสำหรับสายนาทีวรุษรุ่งโรจน์ครับเบียดกินที่ร่างกายเบียดกินที่กระดูกจริงๆนะรุ่นน้องนะครับวัยสิบหกปีกับรุ่นพี่วัยยี่สิบเอ็ดปีอ่ะก็ต้องมารอลุ้นกันครับนี้ผมยังชอบสายนาทีอยู่นะครับคิดว่าเบียดกินได้ไปปลายครับไม่ยุบไม่ช็อตให้รุ่นน้องเห็นก็น่าจะใช้พละกำลังใช้ความแกร่งกินได้ครับส่วนคู่ที่หนึ่งนะครับคู่แรกเปิดหัวโชคพิชิตโชติบางแสนเจอกับทางใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองครับเดี๋ยวเทียบกันจะๆนะครับโชคพิชิตสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใจสิงห์สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดโชคพิชิตอายุสิบเจ็ดใจสิงห์อายุสิบแปดนะครับคู่นี้เป็นโชคพิชิตครับจากเพชรบูรณ์นะครับเจอกับทางนักชกจากบุรีรัมย์อย่างใจสิงห์ครับก็โชคพิชิตซ้อมที่เพชรบูรณ์นะครับวอสุขสันต์ใจสิงห์ก็ซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไซทองที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับฟอร์มล่าสุดของเขาชนะคะแนนฉลามเงินสิงห์มาวินแพ้คะแนนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองครับแล้วก็ไฟท์ที่สามก็ชนะน็อกยกสองเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างครับล่าสุดเขาชนะฉลามเงินเนาะก็ถือว่าไม่ได้กลัวเกมวงในนะครับถือว่าเบียดกินมาได้เหมือนกันส่วนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองครับล่าสุดแกแพ้คะแนนเป็กปตททองทวีย้อนกลับไปก็ชนะคะแนนโชคพิชิตชดบางแสนครับแล้วก็มีชนะน็อกยกสองเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างคู่นี้ก็หูสูสีนะแต่ว่าเลทเนี่ยเปิดที่ใจสิงห์ต่อ ห้าสี่ นะครับคู่นี้ผมก็มองที่ใจสิงห์เหมือนกันนะครับมีจังหวะบู๊ดุดันให้เห็นไหมว่าอาจจะดูว่าแพ้เป็กมาก็ตามนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมชั้นเชิง ผมว่านิดๆนะเหลื่อมๆใจสิงห์นะครับดูว่าดีกว่านะครับคู่นี้มวยขวานะครับขวาเจอขวานะครับคู่นี้วงนอกก็ได้นะครับวงในก็ดีนะครับสำหรับใจสิงห์ผมดูว่าสำคัญเลยคือลูกของวงในนะครับใจสิงห์ดูเหนือกว่าในเกมวงในอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ชื่นชอบไปที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองครับก็ถือว่าเป็นคลิปเปรียบเทียบสถิตินะครับมาฝากกันกับแฟนมวยท่านไหนชอบใครคอมเมนต์บอกกัน